Demons, step forward if you have a death wish.
กราบสบายดีเพื่อนชาว Mobile Legends ทุกคนเนาะ วันนี้ก็อยู่กับ การ remap ใหม่ของ Emblem เนาะ นี่เนาะมาใหม่ เราจะมาทำความเข้าใจของ Emblem เนาะทุกคนเนาะเป็น Emblem ของ นักฆ่าแล้วก็นักยิงแล้วก็นักสู้แล้วก็นักเวทแล้วก็แท็งเนาะแล้วก็ support โอเคเดี๋ยวเราจะมาไล่เริ่มแรกแล้วเนาะ โอเคเนาะเราจะมาเบิ่ง Emblem ทั่วไปก่อนเนาะ ถ้าว่าเลเวลตันก็จะประมาณนี้เนาะ เราจะอธิบายคร่าวๆเนาะทุกคนเพราะว่าเราจะเอาไป test เบิ่งนำเนาะบ่อยากให้มันยาวเกินไป Emblem ทั่วไปหรือว่า Emblem พวกอันนี้ก็จะคล้าย ของแบบนักสู้นั่นแหละ เป็นกายภาพเนาะสำหรับ Emblem ตัวนี้ ก็คือเราจะสามารถแบบว่าเลือกเป็นสายใดก็ได้เนาะทุกคนสายตีไว สายเพิ่มเลือดเนาะแล้วก็สายจอกอเนาะทุกคนแล้วก็สายคูลาวเนาะนี่เนาะมันจะมีบอกสายป้องกันกายภาพและเวทเนาะ แล้วก็ สายความเร็วเนาะ แล้วก็มีสายโจมตีซีดีคอเห็นบ่ทุกคน ก็จะประมาณนี้เนาะของEmblem ทั่วไปเนาะเห็นบ่ นี่เนาะแต่ก่อนมันก็เป็น Emblem เพื่อนๆสังเกตเนาะตัวนี้ Emblem ฟาร์มเนาะเฮ็ดให้เราฟาร์มปลาฟาร์มหยังเร็วเนาะเพิ่มมา แล้วก็เป็น Emblem ของแท้งเนาะเห็นบ่ เพิ่มเลือดเนาะเฮ็ดให้เลือดเรา หลายขึ้นหรือว่าเวลาถูกโจมตีเนาะเลือดเราเหลือ 50% มันจะมีการป้องกันกายภาพเวทเนาะตัวนี้ แล้วก็มีเป้าหมายเดียวเห็นบ่เป็น Emblem ของนักฆ่าเนาะ แล้วก็มี ซื้อเครื่องลดราคาเนาะอุปกรณ์ลดราคาตัวนี้ปกติมันจะเป็นของนักเวทเนาะแต่เดี๋ยวนี้สามารถเข้ามาสมได้เนาะใน Emblem ทั่วไปเนาะทุกคนเนาะ แล้วก็ Emblem ของนักสู้เนาะเป็นดูดเลือดทุกคนก็จะเคยใส่ตลอดเนาะสำหรับ Emblem ตัวนี้เนาะ ก็คือสามารถไว้โยนเข้ามาไหลเนาะในเซตหนึ่ง ของ Emblem หนึ่งเนาะทุกคน เห็นบ่บวก support บวกของนักยิงก็มีเนาะทุกคนเห็นบ่ แล้วก็สุดท้ายเนาะไอ้มักตัวเดียวเนาะทุกคน นี่เนาะเพื่อนๆสังเกตเบิ่งเนาะ ตัวที่สองนี่เป้าหมายเดียวเห็นบ่เป็นของนักฆ่า แล้วก็มาต่อมาตัวที่สามก็เป็นของนักฆ่าเห็นบ่ทุกคน แบบ คุ้มโคตรคุ้มเลยนะอัพมาข้างนี้เนาะ โอเคเนาะทุกคนเดี๋ยวเราจะไปต่อเป็นสายแทงเนาะก็คือกันเนาะทุกคนเนาะสายแทงก็บ่มีหยังหลายก็คือกันนั่นแหละ สมให้มันถือเท่านั้นเนาะสายแทงเราจะมาเบิ่งเนาะ นี่เด้เนาะเดี๋ยวอธิบายคร่าวๆเนาะแทงเขาจะเอาประมาณนี้เนาะเพิ่มเลือด ตัวนี้เด้อ และอันที่2เนาะก็คือป้องกันพลัง HP ต่ำเนาะแต่เพื่อนๆไปเอาไซส์อื่นก็จะเห็นในตัวบางเนาะจะเป็นไซส์ support เป็นพวกซื้อเครื่องหยังก็ตามที่ว่าเราอธิบายไปเมื่อกี้เนาะ ก็คือเน้นแทงโดยตรงเนาะนี่เนาะ แล้วก็ตัวนี้เพื่อนๆก็สิเคยเห็นเนาะมันเป็นของแท่งอ่ะแหละเวลาเขาตีไฟตรงขามันจะระเบิดมันจะมีระเบิดนะ ระเบิดของแท่งออกมาจากโตมันนะเนาะจะเป็นวงราศมีมันนะ ประมาณนี้เนาะของแท่งเนาะทุกคน นี่เนาะ ประมาณนี้ ทุกคนเอาไปสมไหลได้เนาะแล้วมาเบิ่งอีเบลของนักขาเนาะมาเนี่ย โอเคนักขาเขาจะประมาณแบบว่าเน้นจอกอเนาะทุกคนเห็นบ่ ทะลวง แบบประยุทธ์5แต้มเนาะแล้วก็ ตัวนี้ได้เป้าไม้เดียวทุกคนจะเฮ็ดให้ เวลาบวกกับไฟตรงขามแบบว่าไฟตรงขามอยู่ตัวเดียวนะจะได้เปรียบเนาะสำหรับ ML ตัวนี้ แล้วก็ต่อมาเนาะ ML ราคา นี่เนาะแบบราคาทั่วไปอะนะทุกคนค่าไม่หยุดสุดไม่อยู่เนาะฟื้นเวลาเอาขาอะไรมันจะฟื้นฟู HP แล้วก็บวกความเร็ว ในการแลนเนาะในการแลนไวเนาะถ้าเอาขาไฟตรงขามไหลเนาะทั้งบวกเลือดแล้วก็บวกแลนไวเนาะตัวนี้กับตัวนี้2อันมาใหม่นี่แบบโคตรคุ้มเลยเนาะปกตินี่ จะเลือกไซส์หนึ่งทั้งที่นี่ตัวไหนไหลตัวเดียวเนาะถ้าเลือกเป้าหมายเดียวก็คือไหลตัวนี้เนาะบ่สามารถแบบปนกับตัวนี้ได้แต่ตัวนี้อัพมาใหม่โคตรดีเลยเนาะ ของเวทเนาะ ของเวทกันแล้วแต่ทุกคนเนาะ ของเวทนี่ปกติเขาจะเอาเป็นรถคูลาวเนาะทุกคนเห็นบ่ นี่เนาะมันจะเป็นเซตของมันเลยรถคูลาวเนาะ หรือว่าเอาตัวนี้ก็ได้เนาะจอกอนี่ก็ได้เนาะตัวนี้ก็เป็นจอกอเวทเนาะ หรือว่าจอแบบจอกอกายภาพพระอัพมือหนึ่งอะแหละโอเคแต่ว่าอาจจะเอาเน้นคูลาวเนาะสำหรับเวทแล้วก็ ตัวนี้เนาะ ถ้าเราสามารถแบบว่าซื้อเครื่องในราคาถูกไหลอะนะในราคา 95% เนาะของการซื้อเครื่องเนาะ ก็ถือว่าแบบว่านักเวทมันหาเงินสาเนี่ยเอาง่ายๆซะถ้าเรามาเอา emblem ตัวนี้ก็คือมันจะเฮ็ดให้เราหาเครื่องไหลไวเนาะอย่างน้อยเราหาคลิปไหลสำไรสนึงเราก็ซื้อเครื่องหลายๆกันเขาแหละนะซื้อเครื่องไหลก่อนเขาเนาะ แล้วก็ต่อมาเพิ่ม damage เวทเนาะแบบว่า บวกอยู่ในนี่แม่นของมันเบิดเนาะนับจากการโจมตีธรรมดา basic หรือว่า ใส่ skill ของเวทเนาะก็จะเฮ็ดให้ skill หรือว่าการโจมตี basic ในตัวมันแห้งขึ้นเนาะก็จะประมาณนี้ นี่เนาะล่าสุดมีคนมาส่วนนะ ก็จบไปเนาะสำหรับ MB เวทเนาะนี่เนาะคูล่าวเนาะออกแล้วก็ ซื้อเครื่อง 95% เนาะจะเฮ็ดให้เราซื้อเครื่องได้ไว แล้วก็ บวกโจมตี basic แล้วก็ skill เนาะให้มันแห้งขึ้นก็จะประมาณนี้ จบไปแน่นอนสำหรับเวท ต่อมาเนาะ emblem ของนักสู้อธิบายเนาะ emblem ของนักสู้นี่เราจะอัพขั้นแรกเนาะก็คือ อาจจะอัพเป็น ได้รับป้องกันกายภาพและเวท6แต้มเนาะ ก็คือมันจะเฮ็ดให้เราทนเนาะนักสู้นี่เน้นทนกับเน้นแบบว่าหลูดเลือดไปก่อนเลยทุกคนเพราะว่ามันจะเฮ็ดให้เรายืนให้ทีมได้ล้นเนาะ อาจจะอัพตัวนี้เนาะนี่ว่าทุกคนแบบว่ามักลาเมจแบบแห้งๆเนาะทุกคนก็เอาตัวนี้ไหลเนาะ มักแบบว่าตีไวบ่เนาะตีไวแบบสำหรับแบบว่าสายนักสู้แบบพวกจุลงเนี่ยเนาะตีไวก็เอาตัวนี้ก็ไหลเนาะทุกคน หรือว่าถ้าว่าเขาเป็นแบบว่าสายแบบว่าจอกอเนาะก็เน้นตัวนี้เลยทุกคน แต่ว่าไอ้จะเอาตัวนี้เนาะสำหรับนักสู้ แล้วก็ถ้าว่านี่เนาะคือเขาหลินลาปูเนาะส่วนร้ายมันจะหลูดเดือดแม่นบ่เขาต้องใส่เอฟเฟกต์ตัวนี้เนาะเอฟเฟกต์สูบเลือดพิเศษนี่เนาะเอาตัวนี้เลยทุกคน จะเฮ็ดแบบว่าหลูดเลือดแห้งเนาะเวลาอันตีมันโหลดซับบัดนึงนี่เลือดขึ้นเต็มขึ้นเนาะเวลาเลือดมันเบิด ของนักสู้ แล้วก็ต่อมาเนาะนี่เนาะลาเมดและ skill ฟื้นฟู HP สร้างความเสียหายใส่ศัตรู จะฟื้นฟูไล่ 5% ของ HP สูงสุด ก็คือเนาะเวลาเขาสร้างความเสียหายให้ใส่ศัตรูนะทุกคน ก็เป็นการดูดเลือดด้วยกันเนาะสำหรับ emblem ตัวนี้เนาะ ถ้าผู้ใดแบบว่าถนัดนักขาเนาะหรือว่าเอาตัวนี้ก็ได้เนาะ เอาขาไหลให้จะเพิ่มเลือดเนาะอาจจะเอาตัวนี้ไปเลยเนาะทุกคนสำหรับสายนักสู้เนาะขาฝ่ายตรงข้ามเลยปุ๊บทั้งทนแล้วก็ทั้งแบบว่าถ้าขามันตายเนาะก็คือจะเฮ็ดให้เขาแล่นไวแล้วก็เลือด ฟื้นฟูขึ้นนิดหน่อยเนาะสำหรับสายนักสู้อัพมาครั้งนี้ก็คือแบบสุดยอดเลยเนาะ โอเคเนาะทั้งทนทั้งแบบว่าขาฝ่ายตรงข้ามไหนก็แล่นไว จบไปแล้วเนาะสำหรับ emblem นักสู้เนาะ แล้วก็ต่อมาเป็น emblem ของ support เนาะ emblem ของ support เขาก็จะเน้นแบบว่าคู่ลาวเนาะส่วนหลายเนาะเป็นหลักเลยเนาะทุกคนเนาะคู่ลาวแล้วก็เพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่เนาะสำคัญที่สุดเนาะ support มันต้องแบบได้ไปเติมทีมให้ได้ไวเนาะ เขาจะบ่แล่นช้าเนาะเขาจะ เวลา teamfight ทีมหยังเขาก็ต้องแบบไปให้ทันทีมเนาะเพื่อจะเติม damage หรือว่าเติม CC ให้ทีมไหลเนาะเอาจะเอา ตัวนี้มาเลยเนาะขั้นแรกเนาะ ได้รับความเร็วในการเคลื่อนที่ 5% เนาะทุกคนเนาะต้องเอาตัวนี้ แล้วก็ต่อมาเนาะ สติมาปัญญาเกิดเนาะทุกคน ตัวนี้เนาะมันจะลด cooldown เนาะคาถาต่อสู้ไอเทมแล้วก็ ไอเทมแบบกดไซส์ cooldown คาถาต่อสู้และ skill ที่กดไซส์อุปกรณ์จะลดลง ตัวนี้ ยังบ่เข้าใจเนาะแต่ว่าอธิบายคร่าวๆเนาะทุกคนตัวนี้มันจะเน้นใน cooldown นะทุกคนตัวนี้เนาะเวลาเฮาขาซอยขาซอยหยังบ่ตัวนี้มันจะเน้น cooldown เนาะตัวนี้เนาะทุกคนเนาะ เฮาซอยขาปุ๊บ หรือว่าเฮาขาไหลมันจะ cooldown ปั๊บเนาะสำหรับ emblem ตัวนี้เนาะ ตัวนี้อธิบายคร่าวๆเนาะทุกคนเนาะก็เป็นตามหมายว่าน่ะ แล้วก็ต่อมาเนาะ emblem สุดท้ายเนาะที่3ก็คือ เสริมความแรงให้พันธมิตรเนาะตัวนี้เนาะสำคัญเนาะถ้าว่าจะหลิน support โดยตรงเนาะทุกคนต้องเอาสิ่งที่ว่ามันซับให้ทีมได้ดีที่สุดเนาะก็คือ เวลาเฮา roam หรือว่าเฮากด skill หยังต่างๆเนาะมันจะสามารถแบบว่า เพิ่ม damage หรือว่าซอยให้ทีมมันตีแห้งขึ้นเนาะ เสริมความแรงให้พันธมิตรการสร้างความเสียหายให้ศัตรูจะทำให้ความเสียหายของฮีโร่พันธมิตรเพิ่มขึ้นเป็นเวลา3วินาทีเนาะเห็นว่าเวลาเราใส่ skill อิหยังเนาะ หรือว่าเราอยู่ในวงแบบไฟอิหยังจังหวะไฟเนาะ มันจะเฮ็ดให้ damage ทางเราแห้งเนาะ แล้วก็เรานี่แบบแห้งคือกันเนาะก็ถือว่าเป็นการได้เปรียบอย่างหนึ่งเนาะสำหรับ support เนาะทุกคนเนาะ โอเคก็จบไปแล้วเนาะสำหรับ Emblem Support เนาะอธิบายยาวแน่เนาะสำหรับ Emblem ตัวนี้ โอเคเนาะทุกคนเนาะเราก็มาต่อด้วย นักยิงเนาะทุกคนเนาะ ที่ขาดบ่ได้ก็คือแบบสายนักยิงโอ้โหโหดร้ายเนาะก็ถามมาหลายดีในกลุ่มในเพจเนาะว่า นักยิงมันอัพจังไรเนาะแบบ Emblem มาใหม่นี่พากันงงกระจุยกระจายเนาะในกลุ่มในเพจเนาะแล้วก็ในช่อง YouTube หลายๆเนาะ อธิบายตามเนื้อหาของอ้ายที่ว่าอ้ายเข้าใจเนาะตัวนี้ โอเคเนาะของนักยิงก็คือ ไอ้อ่านบ่ค่อยออกปานใดเนาะแต่ว่าอ้ายสิอ่านอันนี้เลยทั้งดุมเลยเนาะอ่านเนื้อเรื่องมันเลยก็คือได้รับโอกาสโจมตี critical เพิ่มขึ้น 5% เนาะ แล้วก็เพิ่มความเร็ว ในการแล้วก็เพิ่มความเสียหาย critical เพิ่มขึ้น 10% เนาะ ก็คือเนาะนักยิงนี่เป็นจุดเด่นที่สุดก็คือเพิ่ม ตีแห้งตีไวเนาะอย่างเช่นก็คือเวลาเขาตีปึ๊บเนาะทุกคน มันต้องมี critical เนาะทุกคนเนาะเวลายิงไปปึ๊บอันนึงติดหลอกนึงซึ่งว่าหลอกที่2มา damage มันจะคูณ2อะนะจะเฮ็ดให้ฝ่ายตรงข้ามตายแบบบ่ฮู้โตเนาะจังหวะนี้ กับจะประมาณนี้เนาะ emblem อันที่1ของนักยิงเนาะ critical นี่สำคัญที่สุดเนาะสำหรับนักยิงเนาะต้องควรเอามา โอเคเนาะเราจะไปขั้นที่2เนาะทุกคน ขั้นที่2ก็คือเจ้าแห่งอาวุธเนาะ โบนัสพลังโจมตีเสริมพลังโจมตีกายภาพและพลังเวทที่ได้รับจากอุปกรณ์ emblem พรสวรรค์และ skill จะเพิ่มขึ้น 5% เนาะ เวลาให้โจมตีกายภาพเนาะบ่ว่าจะเป็นแบบนี้มันจะบอกเนาะพลังโจมตีกายภาพ และพลังเวทได้รับอุปกรณ์ emblem พรสวรรค์และ skill เพิ่มขึ้น 5% คือเนาะ มันจะมีสายกายภาพเนาะก็คือเป็นพวกแบบคินเนาะเป็นพวกแบบไล่ล่าอย่างเงี้ยเนาะมันจะ เวลาเขาตีมันจะบวก 5% เนาะในการตีแห้งเนาะ จะตีไวตีแห้ง จะประมาณนั้น และก็ถ้าว่าเป็นสายเวทเนาะก็คือเป็นนาธานเป็นคิมมี่เนาะถ้าว่าออกไอเทมของเวทเนาะเป็นของนักเวทเนาะส่วนหลายมันจะออกนั่น ก็บวกคือกันเนาะบวกความแห้งของ damage เวทด้วยกันเนาะถ้าสมมุติว่าออก2สายเนาะก็คือมันจะมีคิมมี่เนาะมันจะออกนักรบวิปลาสเนาะ บวกแบบว่าตีไว้กายภาพเนี่ยนะเดือนนั้นมันก็ออกเวท ก็ทั้งบวกกายภาพก็ทั้งบวก บวกเวทเนาะก็ถือว่าข้อดีของมันก็คือสุดๆเด้เนาะสำหรับemblem ตัวนี้เนาะตัวที่2นี่อัพตามนี้ได้เนาะทุกคน มาเบิ่งกันเนาะตัวที่3เนาะทุกคน ตัวที่3ก็คือเล็งเห็นจุดอ่อน การโจมตีปกติจะทำให้การชะลอศัตรู การโจมตีปกติมีโอกาส 20% ที่จะลดความเร็วเคลื่อนที่ของฮีโร่ฝั่งศัตรูลง 90% ได้ลดความไวการโจมตี 50% เป็นเวลา 0.5 วินาทีเนาะ โอเคเนาะ เราเข้าใจทุกคน เวลาเราตีเนาะ มันจะเฮ็ดให้เรา ตีฝ่ายตรงข้าม จะเฮ็ดให้ฝ่ายตรงข้ามแล่นช้าลงเนาะ ลดความเร็วตั้ง 90% เนาะ แล้วก็ลดความเร็วในการโจมตีไวของฝ่ายตรงข้ามเนาะตัวนี้เนาะ ถือว่าเป็นการแบบว่าลบ damage ของฝ่ายตรงข้าม แล้วก็ลบความเร็วของการโจมตีของฝ่ายตรงข้ามลงเนาะ ก็คือว่าคือเราออกเครื่องตีไวเนาะ มันก็ออกเครื่องตีไว เวลาไปตีกับมันน่ะนะ แต่มันบ่ได้เอา emblem ตัวนี้มา เราเอาตัวนี้มานะ แต่เราไปเจอกับมันเนาะ นักยิงแน่นอนมันต้องตีไว ถ้าเจอ emblem ตัวนี้เข้าไปแม่นว่ามีหนักแน่นอนเนาะ ฝ่ายตรงข้ามนี่ถึงสิมีไอเทมตีไวส่ำใดก็ตาม ถ้าเจอ emblem ตัวนี้เข้าไป slow ลดลงตั้ง 90% เนาะในการโจมตีของฝ่ายตรงข้าม แสดงว่าฝ่ายตรงข้ามมันต้องตีช้ากว่าเราแล้วตีไวกว่ามันสามารถแบบเจาะเกราะและ critical มีโอกาสสูงกว่ามันเนาะ จะเฮ็ดฝ่ายตรงข้ามตายได้ง่ายกว่าเราเนาะ ก็จะประมาณเนาะ emblem ก็สุดไปแล้วเนาะทุกคนเนาะ โอเคเนาะ เดี๋ยวเราจะไปเริ่มเกมอีกเทื่อนึงเนาะ แต่ว่าตัวไลท์เนาะที่ว่าเราจับไปลงไปซ้อมไป test เบิ่งเนาะ emblem ก็มาติดตามมึงกันไหลเนาะทุกคน โอเคเราจะมาเลือกฮีโร่ต่อเนาะทุกคนเนาะ นักยิงเนาะทุกคนเนาะ จะเอาตัวไรดีวะสำหรับนักยิงเนาะ ในการถามว่าเว้าเรื่องความ slow ก็คือจะเป็นมิยะเนาะทุกคน เราจะเอามิยะคือเก่า
I am the moonlight that breaks through the darkness.
เนาะทุกคนเนาะ จัดไปเลยเนาะ แล้วก็สำหรับ FC เนาะที่ต้องการอยากเบิ่งมิยะเนาะ เจอแน่นอนนะสำหรับคลิปนี้ โอเคเนาะ emblem ก็ตามนี้เลยทุกคน ตามที่เรารีวิวเนาะ นี่เนาะ ถ้าจะเอามาทดลองเบิ่งเนาะสำหรับ emblem ตัวนี้ว่ามันจะเถื่อนมันจะเกรียนส่ำไรก็มาติดตามเบิ่งกันไหลเนาะทุกคนเนาะสำหรับฮีโร่มิยะเนาะทุกคนเนาะ โอเคเนาะเพื่อนๆเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาผู้ใดที่เข้ามาเบิ่งใหม่อย่าลืมเนาะกดไลค์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งเนาะ โอเคเนาะเขาก็มาเริ่มเกมเรียบร้อยเนาะเลนที่เขาจะไปก็แน่นอนเนาะเลนทองเนาะสังเกตมันสัญลักษณ์โต S เนาะก็คือเป็นเลนทองนั่นเองเนาะทุกคนเนาะถ้าเป็น E เนาะก็เป็นเลน EXP เนาะจำได้ง่ายๆเนาะสำหรับเลนเนาะแต่ก็มาเบิ่งเนาะ emblem ตัวนี้มันจะ slow ขนาดไรเนาะมียาเริ่มที่แบบตีธรรมดาก็ slow เนาะทุกคนแต่เจอแบบว่า emblem ตัวนี้เข้าไปเนาะทั้งตีติดกี่ข้ออะไรก็ slow เนาะบอกเลยว่าหนาง่ายเนาะไฟตรงขาวโอ้โหแต่ว่าตัวหายมันว่างยังมาว่าทุกคนกลิ้งจอเนาะทุกคนเนาะโอ้โหมันวางลิงออกมาเนาะจังหวะนี้ต้องเซิร์ฟมันก่อนไว้จังไดเนาะรัดนิสัยมันไว้ก่อนเนาะนิสัยบ่ดีเนาะมารักยิ่งไปเนี่ยเนาะโอ้โหแลนเข้าป่าทุกคนสงสัยมักสมุนไพรเด้อจังไดเนาะโอ้โหมักเขาไปหลูสมุนไพรเนาะหมอนี่ โอ้โหกูมักอยู่เนี่ยอยู่ป่าอยู่หยังเนาะ สงสัยแถวอันแบบว่ามีการต้มทอมปลูกอันนั้นกันซ่าบ่ได้จังไรเนาะทุกคนโอ้โหจะติดเรื่องบ่ว่าคลิปนี้ มันมาเนาะทุกจังไรโอ้โหมันมาเนาะทุกคนแอดรัสเนาะทุกคนโอ้โหสควอตเนาะเจอเนาะทุกคนสควอตเจอเนาะจังหวะนี้เอาโอ้โหสควอตมันโหลดหนีจังไรโอ้โหมันบ่ตายโอ้ยมันบ่ตายเนาะทุกคนยิงบ่ทันเนาะทุกคนลาเมจถ้าบ่ทันพอเนาะ โอเคทุกคนโอ้โหเสียหลายเสียเหลือเกินเนาะทุกคน เขาแลนไปบ่ทันเนาะเมื่อกี้นะ ผมขอโทษดีๆเขากดมา3คนเนาะ มีไลลอดแล้วก็มีนักเวทเนาะมีซาเวียสเนาะทุกคนเนาะ โอ้โหเอาเลยเนาะแอดลาสทุกคนระวังบักสควอตมาเท่านั้นเนาะทุกคน โอ้โหยิงสโลว์ไปมันฟิกเกอร์ไปเนาะทุกคน สวยเลยนะฮะน้องๆ โอเคเนาะเกมนี้เขาขอกลับบ้านไปเติมมานาเนาะทุกคน สำหรับฮีโร่มิยะเนาะแต่ของบ่ทันเกิดก็จะตีสาแน่เนาะทุกคนเนาะ นอกจากว่าเครื่องที่จะเกิดเนาะมันจะตีไว้แล้วก็ตีโซโล่ไฟตรงขามเนาะสำหรับฮีโร่ตัวนี้เนาะแล้วก็เข้ากันปัญญาเนาะกับเอ็มเบลที่ว่าไอ้แนะนำเนาะแล้วก็มีคนแบบถามมาหลายเนาะทุกคนเนาะแล้วก็ อยากให้เฮ็ดมิยะให้เบิ่งเนาะจัดไปน้องๆในคลิปอ้ายก็บ่มีมิยะจักโตเลยเนาะทุกคนโอ้โหไปเนาะทุกคนอลูกาดเนาะหัวของมิยะแลนมาเนาะทุกคนจังหวะนี้ ลันสล็อกลันสล็อตก็แลนมาแล้วจังหวะเนาะทุกคนโอ้โหเอ็ดลัดมาจะฮูบไหลบ่ว่าทุกคนอ๋อมาแล้วจังหวะเนาะว่าจังไดจังหวะนี้ยิงไปเลยยิงฟรีสปอร์ตเนาะจังหวะนี้โอ้โหตายเลยเนาะทุกคน บ่ต้องเฮ็ดจังไรทุกคนยืนแนมเบิ่งเนาะจังหวะนี้ ฝ่ายตรงข้ามสงสัยเติมมาหลายเนาะทุกคนแบบว่ารู้สึกว่ามันจะหาวซะเหลือเกินเนาะทุกคนเนาะโอ้โห มันหาวซะเหลือเกินนะฮะน้องๆมันจะบินมาใส่เฮาบ่บักอัตรานี่ทุกคน มันขึ้นไปเทิงเนาะล่าสุดอัตราเอาอันนั้นเนาะเอ็มเบลเขานักยิงมาเนาะทุกคนเนาะโอ้โหโคตรมั่วซั่วเลยเนาะเละตุ้มเป๊ะเนาะทุกคนจังหวะนี้มันมาแล้วทุกคนเอาจะตายเนาะถอยถอยถอย ถอยก่อนเนาะจังหวะนี้ โอ้โหสควอตมา ปิ้ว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 มาเนาะเดี๋ยวมันบินมาทุกคนมันจะบินมาเบิ่งเนาะสโลว์ไว้เนาะจังหวะนี้สควอตก็เอาบ่อยู่เนาะจังหวะนี้มาเลยเนาะจังหวะนี้ เดี๋ยวจะยิงหัวทะลุใส่ไปเลยจังหวะเนาะล่าสุดมันเข้าไปหลูสมุนไพรเนาะจังหวะนี้โอ้โหมันมาเลยทุกคน มันจะไปไซเนาะจังหวะเนาะบอกเลยว่าไปไซเนาะจังหวะนี้เอาใส่กันเลยเนาะทุกคนเนาะ เอามาเจอกันเลยเนาะมาเลยเนาะให้เป็นซ้ายนางยิงตัวจริงเนาะทุกคน <laughs> โอ้โหแม่งโคตรสะใจเลยทุกคนเดี๋ยวเขากลับบ้านไปก่อนเนาะสำหรับเกมนะ เอาไปเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวจะเล่นไว้ตามระบบเก่าระบบเดิมเนาะตามระบบแบบโคตรเทพเนาะเทพจะรัสเซียเนาะอ๋อนี่เนาะทุกคนยังมีความจะเอาบริจาคโอ้โหสควอตมาทุกคนเฮ้ยสควอตมานี่เนาะทุกคนโอ้โหมันแลนนี้ไรเนาะทุกคนจังหวะนี่ โอ้โหมันไปแบบโคตรไกลเนาะทุกคนมันแลนกับไปแมปเทิงมันเนาะทุกคนเห็นแต่หลากไวๆเนาะจังหวะนี้ <laughs> โอ้โห เกือบเนาะทุกคนเนาะถ้ามันไปฮูปเลดดี้คือสิแบบว่ามีแบบความบันเทิงในโตเนาะทุกคน โอ้โหมันแบบโหดเกรียนซะเหลือเกินเนาะฝ่ายตรงข้ามเดี๋ยวเขาขอฟาร์มไปก่อนเนาะทุกคน
Target lock.
เจอเลดดี้ไงเนาะทุกคนเป่าไม้ทุกคนเนาะเป่าไม้เนาะไหนเนาะทุกคนบักคอกสกอตมาที่เนาะว่าจังไดเนาะจังหวะเนาะโอ้โหเบิ่งเนาะทุกคนจะตายมันสองเบิ่งเนาะมันบ่แม่นเรื่องดินๆเนาะทุกคนเนาะแบบโอ้โหโหดเถื่อนเลยทุกคนสองโตสองโตยังจะบ่ไปอะไรเนาะทุกคนเนาะอ๋อมาว่าจังไดจังหวะเนาะโอ้โหแตกเนาะแต่ว่าเลดดี้แตกทุกคนเกือบไหลทั้งปลอมเลยทั้งเลดดี้เนาะโอ้โหเกือบสู้เลย ลั่นเล่นไปเรื่อยๆเนาะเดี๋ยวเขาจะไปเล่นกลางหรือว่าเล่นเทิงเนาะเริ่มแก๊งเนาะตอนนี้เขาแบบรู้สึกว่าแห้งซะเหลือเกินเนาะ ถ้าเขาอยู่เล่นเดียวเนี่ยก็สิแบบว่าบ่แม่นนะทุกคนเขาต้องแบบไปหลายๆเลนเนาะแต่ว่าก่อนอื่นต้องจอมันแตกก่อนซะปลอมเนาะ ไอเทม นี้เนาะไอจะออกตามนี้เลยเนาะหรือว่าเพื่อนๆบ่เข้าใจหยังก็สามารถถามมาได้เนาะทุกคน ถ้าจบคลิปเดี๋ยวไอจะออกแบบไอเทมแบบ เปลี่ยนให้เบิ่งเลยเนาะจังหวะเนาะจังหวะเนี่ยว่าจะได้จังหวะเนาะแบบเน้นตีไว้อย่างเดียวเนาะโอ้โหตายบ่รู้จังไดเนาะนี่เนาะยิงสโลว์ไว้เนาะจังหวะนี่แตกเนาะจังหวะนี่โอ้โหอันลัดเขาหลังทุกคนจิบหายเนาะ พายุตายแน่นอนโอ้โหมันตายเอ้ยเอ้ยเอ้ย โอ้โหอลูกาดมาทุกคนแย่แล้ว ตายบ่รู้จังได เฮ้ยเฮ้ยมันจะตายเว้ยทุกคนโอ้โหบ่ตายไปมันยังโอ้โหเกือบเนาะทุกคนเกือบเนาะ เกือบบักอันรัดแล้วก็บักสคอตเนาะเกือบตายเฮาเนาะจังหวะนี้ ถ้าว่าคลิปนี้ไอ้กาก็ขออภัยเนาะเพราะว่าการดินน้ำแล้วก็พากไปนำจะเฮ็ดให้แบบว่า บ่มีสมาธิในการแบบตั้งใจดินปานใดเนาะทุกคนทุกคนต้องเข้าใจอ้ายดินเด้อ แต่ว่าถ้าของครบก็เป็นอีกเรื่องหนึงเนาะทุกคนแต่ต้นเกมมันแบบเป่าน้ำดินน้ำมันจะประมาณนี้แหละ แต่ไปเบิ่งเนาะไฟตรงข้ามเนาะมาให้เนาะจังหวะเนี่ยโอ้โหมันซะเหลือเกินนะฮะน้องๆโอ้โหมันมาแล้วบักสกอตเนาะทุกคนเนาะบักสกอตมาเนาะจังหวะเนี่ยว่าจังไดทุกคนเนาะมันยิงฟรีสปอร์ตเนาะจังหวะเนี่ยว่าจังไดโอ้โหมันจะหนีไหลทุกคนนี่เนาะทุกคนโอ้โหบักอันลาทุกคน อลูกาไรทุกคนเอา โอ้โหบ่ได้เนาะบ่ตายจังหวะเอ้าสกอตมาได้ไซเนาะจังหวะเนาะโอ้โหตายเนาะจังหวะโอ้โหเรดดี้ทุกคนเอามาจังไดจังหวะเนาะโอ้โหมันตายเบิดเนาะ <laughs> โอ้ยบ้าคลั่งทุกคน <laughs> โอ้โหมันเป็นได้ยังไงโอ้โหมาแล้วมาแล้วทุกคน นี่เนาะทุกคนเนาะผลของการดินมียาเนาะทุกคนเนาะมันจะตึงประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะแต่ว่าเขาเป็นเทสเกมน้ำอิดเนาะเทสกับจานท่านว่าเนาะแต่เขาก็แพ้ไปเนาะแต่เกมนะจะบอกลงสู จะลงแบบเกมกากๆจังซี่แหละเราจะมาเอาทุกคนโอ้โหมันไปวาร์ปใส่ เดี๋ยวหลัดเนาะทุกคนเนาะ โอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะออกไปที่ไอเทมบายุพีภพกันแล้วกันเนาะ เขาจะลักหมองนี้ก่อนก็ไหลเนาะทุกคนเนาะผู้ใดมาเขายิงมันใส่แตกแน่นอนทุกคนมันต้องมีแน่นอนบักแลนแลนมานะ เอาแต่มึงมาบ่มึงมาบ่ด้วยจังไรเนาะทุกคนเนาะเอาบ่มีคนแลนมาโอ้อันลาดน่าจะลงมาลุมเนาะโอ้โหมีการสุ่มอยู่ป่าเนาะ <laughs> คิดว่าเขาบ่เห็นนี่บ่ทำล่ะ โอ้โหมันสุ่มอยู่ป่าแหละคิดว่าบ่มีคนไป บ่มีคนเห็นมันเนาะล่าสุดมันมีโตนี่เนาะโตกะลำปีอยู่เลนกลางเนี่ย โอเคทุกคนถ้าเกิดละ คลิปนี้อาจจะนานแน่เนาะทุกคนเนาะโอ้โหมันเอาอีกแล้วนี่เนาะโอ้โหเบิ่งเนาะทุกคนเนาะสควอตจะแหลกกับเฮาเนาะก็มาเลยเนาะทุกคนเนาะพร้อมยิงฟรีสปอร์ตเสมอนะฮะน้องๆ แบบว่าเขามาหลูสมุนไพรอย่างนี้เนาะรู้สึกแบบว่ามันดีแต่นะก็มาไล่ยิงเฮาโอ้โหโคตรเกรียนซะเหลือเกินเนาะไฟตรงข้ามโอเคเนาะไอเทม สุดท้ายจะออกเป็นไวมี่หนึ่งความสิ้นหวังหน่อยเนาะหลาบเขียวเนาะทุกคน บักเขียวเนาะต้องออกตัวนี้เนาะ บักเขียวบักสายเขียวโอ้เธอโอ้ซับเนาะจังหวะนี้นี่ยิงไปเลยเนาะจังหวะนี้ <laughs> โอ้โห ลาเมดโคเทปทูเลยเนาะสำหรับเกมนี้ทุกคนมาลันสล็อตแล้วจังหวะนี้โอ้ โหมันดีดมันดีดมันดีดสายดีดเนาะทุกคนจังหวะนี้เอาสกอตเนาะจังหวะนี้ว้ายสกอตนี่เนาะทุกคนโอ้โหทะลุใส่ไปเลยเนาะจังหวะนี้เอ้ยโอ้ตายปลอมเนาะโอ้โหเกือบ โอ้ยมัดเดียวทุกคนโอ้โหมาตายแบบสดกากๆเนี่ยนี่ เขาเกาพ่อเนาะจังหวะนี้ไฟตรงขาม ลานสล็อตฟาร์มเนาะทุกคนเนาะแต่ รู้สึกว่าเขาแบบว่า ยังบ่ทันเกิดปานใดเนาะเขาเน้นแบบว่า ดินแท่งเนาะมันจะฟาร์มสาแน่เนาะสำหรับฮีโร่ลานสล็อตโอ้โหอีนี่มันมาแจกพอเนี่ยมัดหนึ่งทุกคน มันเห็นว่ามีความเกลียดแค้นเนาะจังหวะนี้โอ้โหมันเอาอีกเนาะจังหวะนี้โอ้โหอันนี้เนาะทุกคน มาเนาะมาเนาะว่าจะไหนสคอตเนาะจังไรเนาะสคอตเนาะเนาะเอาว่าจะไหนจังหวะนี้สคอตเนาะเนาะกดอมตาเลยเนาะจังหวะเนาะโอ้โห บ้าข้างอีเด้อสู้ <laughs> โอ้โหบ้าข้างสองเทื่อทุกคน บอกเนาะถ้าลาเมดมันเกิดเนาะบวกกับ เอเบลที่เขาผสมมึงหนึ่งเนาะเมื่อกี้เนี่ยก็คือเนาะมันจะแบบว่าทั้งตีไวอะไรก็ จอกออะไรก็ เล่นสุดก็คือมันจะตีสโลนะเริ่มที่แบบว่าในโตมันก็ยังแบบว่าตีสโลเนาะเบิ่งเนาะเบิ่งเนาะอันลาจนจะแลนบ่ออกเนาะจังหวะเนาะ อันลาจนจะใส่แหงเนาะจังหวะนี้ทุกคนโอ้โหมันเอาอีกแล้วทุกคนมันเอาอีกแล้ว มันจะตันเฮาอีกแล้วทุกคนมันจะโหลดมาเนาะกระทิงเนาะทุกคนเนาะจังหวะนี้โอ้โหต้องถอยก่อนทุกคนเฮาบ่อยากตายเนาะจังหวะนี้ เฮาบ่อยากตายเนาะล้านตายไปแล้วทุกคนโอ้โหตายไปอีกแล้ว โอ้โหโอ้โหซาเวียตเอามาวังมาวังมาวังลูกหลามาวังมาวัง เอามาวัง นี่เนาะนี่เนาะอารุกาต้องมาแบบนี้เนาะบอกเลยว่าโอ้โหบักคอสมาชิบหายทุกคนโอ้โหแอตลาสมาบ่ทันโอ้โหแย่แล้วทุกคนเอามันดึงงามเสียเหลือเกินเนาะทุกคนเอาจบไปบ่เกมนี่ทุกคนเอาจบไปบ่จบไปบ่ ซาเวียตนั่นตีเนาะเข้าไปวัดนึง พลังขึ้นเตามีบ่โอ้โหมันบ่มีทุกคน แย่แล้วแย่แล้วมันบ่มีเนาะจังหวะนี้ ทางเขาจะ ไปเล่นหลอดเลยเนาะเนาะสกอตเนาะสกอตว่าอย่างไรจอนนี่นะทุกคนนะจอนนี่แวนจอนนี่แวนนะ บักอันนี้ก่อนนะบักกล้วยกระทิงก่อนนะเอามึงทนปะไหนฮะมึงทนปะไหนฮะกูสิจอกอยมึงเบิ่งมึงทนปะไหนฮะเอาเตะเอาเตะเอาเตะกูมากันแท้บักทนเนี่ยเอาเตะ ทนปะไหนฮะ มักแท้พวกมันทนทนเนี่ยทุกคนสั่งสอนมันไปเนาะ ยิ่งแทงสู้หนาไฟตรงขามนะเฮ็ดแต่มันย่าน มันสิคิดว่าอู้ขนาดแทงกูยังบ่รอดเลยหนีก่อนแล้วมันสิว่าเนาะ รีบหนีเร็วมันสิว่าเนาะ มันสิว่ารีบหนีเร็วมันสิว่าโอ้โหเจอเนาะเจอลูกปืนยัดใส่ไปแล้วจังหวะนี้โอ้บ่แม่นได้เว้ยนั่น หน้าธนูยัดใส่จังหวะนี้เอาตีเนาะเอาตีว่าจังได๋กด10กดอันตีท่านบ่เท่านั้นน่ะบ่คำราเท่านั้นเนาะจังหวะนี้เอลลาเขาได้บ่ โอ้โหมันแตบปัดนึงเนาะแทงเขายังจะตายล่ะ โอเคแล้วตีป้อมไปเนาะจังหวะนี้เอาตีเนาะว่าจังไดเนาะจังหวะนี้มาเนาะไม่ทอเนาะจังหวะนี้นี่เนาะทุกคนโอ้โหโอ้ยกดอมตะเนาะมาเลยเนาะจังหวะนี้อัลลาดเนาะมาจังไดเนาะจังหวะเนาะ เอาสคอตเนาะสคอตเนาะเจอขังเนาะจังหวะเนาะขาซ้ำเนาะทุกคนไล่บ้าขังมาจังหวะนี้นี่ไปขาบ้าขังเลยทุกคนโอ้โหบ้าบอข้อแตกไปเดี๋ยวเนาะสำหรับเกมนี้ โอเคเนาะกะ เฮ็ดตาม FC ขอมาเนาะทั้ง Emblem แล้วก็ฮีโร่เนาะต่อไปอาจจะเป็นสายนักสู้เนาะหรือว่าเป็นสายเวทแล้วก็สายแทงเนาะอาจจะเฮ็ดให้ทุกคนเบิ่งทุกสายเนาะ เพราะแต่ว่าทุกคนแบบว่าบ่ถิ่มช่อง YouTube อ้ายเนาะแบบว่าเวลาอ้ายเอาคลิปลงหยังอะนะก็ติดตามทุกคลิปหยังอะนะ อาจจะพอแล้วมีกำลังใจเฮ็ดคลิปให้ทุกคนได้เบิ่งนั่นเองเนาะทุกคนเนาะ ยอดวิวมันตกอ้ายก็ท้อเนาะอ้ายก็เมื่อยบ่อยากเฮ็ดหั้นนะอิหยังประมาณนั้น โอเคเนาะทุกคนเนาะก็จบไปแล้วเนาะสำหรับ Emblem แล้วก็ ไอเทมมิยะเนาะเนาะ ตามนี้เลยทุกคนเห็นบ่ จะประมาณนี้เนาะไอเทมของมิยะเนาะทุกคนเนาะแล้วก็ขอขอบใจเนาะทุกคนเนาะที่เข้ามาเบิ่งเนาะ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะบ๊ายบาย